อุทยานแห่งชาติน้ำพอง ผมได้มาฮอดด้านหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำพองแล้วครับ พาเด็กๆมาเล่นน้ำเนาะ เป็นบรรยากาศ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ยาวกว้างสุดลูกหูลูกตา ที่พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี่ เขาเรียกภาษาภาคกลางเรียกยอ แต่ว่าคนอีสานเรียกว่าสะดุ้งครับสำหรับใช้ในการ ยกปลาครับ ครับ อันนี้ บริเวณโดยรอบ หาดบางแสน2ครับผม เป็นสถานที่ที่ คนทั่วประเทศไทยก็ได้นะครับ ที่รู้จัก คุณเคยซื้อนี่ครับ